ครับวันนี้ ผมช่างสอนวงสว่างก็มาถึงคิวเช็คใหญ่ของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า i ครับ รถจังหวัดภูเก็ตคันนี้ครับ ก็ มาถึงก็ เปิดตั้งวาล์วนะครับเปิดตั้งวาล์วเช็คดูความเรียบร้อยก็ปรากฏว่า นะครับ ตรงข้างล่างเนี่ย นะครับในรู mark ตรงนะครับรู mark ตรงแต่ว่าข้างบน ครับเลยไปฟันหนึ่ง เรียก mark แก่นะครับสมัยก่อนก็ช่างสอนก็จะบอกว่าแก่ก่อนวัยนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็จะปรับตั้งให้ใหม่ปรับตั้ง mark ให้ใหม่ตั้งวาล์วแล้วก็ปรับสภาพเครื่องยนต์ทั้งหมดนะให้พร้อมใช้ แล้วก็จะดูฮะอย่างน็อตตัวนี้ไม่มีมาเงี้ย เดี๋ยวก็จะหาใส่ให้นะครับ แล้วก็ เช็คโค้ด อี ซี ยู ล้างเรือนลิ้นเร่งนะครับ ปรับ ให้พร้อมใช้นะครับ ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับก่อนทำช่วงวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์เบื้องต้นแล้วก็นี้จอดไว้นาน ครับ จอดไว้หลายเดือน <laughs> แบตเตอรี่อะไรเสียหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวค่อยชมตอนที่ทำเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นคลิปวิดีโอก่อนทำ ครับ ก็ ขอเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวชมตอนที่เช็คเสร็จแล้วอีกครั้งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างสอนวงสว่างพบกัน รีวิวกันช่วงบ่ายๆวันนี้ กับรถ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า i ครับ คันนี้ส่งมานะครับ ให้เช็คใหญ่ ปรับสภาพให้พร้อมใช้ ครับก็รีบๆเช็คให้ก่อนแต่ก็ไม่รีบหรอกครับทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะจะต้องไปต่อ ภาษี จะหมดอยู่แล้วครับ ก็เจ้าของก็แจ้งมาตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับมาได้ สามสี่ วัน ก็มีเช็คใหญ่มีตั้งวาล์วให้ใหม่ ดูพวกเรือลิ้นเร่งความสมบูรณ์ ครับ ซ่อมปั๊มแรงดันเชื้อเพลิง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่คันนี้จอดนานมากนะครับน้ำมันบูดครับต้องเปลี่ยนน้ำมัน ครับ ก็ใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เติมก็ใช้ได้ครับ ก็เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดไปก็ได้เหมือนกันให้ดีก็เป็นเก้าสิบห้า ครับแต่ทีนี้เก้าสิบเอ็ดมีอยู่แล้วที่ร้านก็เลยเติมให้ไป ตอนนี้ก็ใช้ได้ปั๊มตายเลยครับ ถอดมาซ่อมปั๊มให้ใหม่นะครับปั๊มไม่ทำงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แบตเตอรี่เสียครับ แล้วก็มีตรวจเช็ค ทั่วไปปรับสภาพให้พร้อมใช้ นะครับปรับสภาพทั้งคันเลย ครับทั้งระบบไฟ ระบบ อี ซี ยู ก็ วัดไฟชาร์จลบโค้ดให้นะครับ มีโค้ดติดอยู่สามสิบตัวสองชนิดนะครับก็อยู่ประมาณหกสิบตัว นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วลองขับนะครับพวกพักเท้าที่คดเรืออะไรก็ จัดปรับ ตัดแต่งให้หมดทุกอย่าง ครับพร้อมใช้แล้วตอนนี้ ครับลองฟังเสียงดูคันนี้รถสภาพก็ยังดีนะครับแต่ว่า คงไม่มีคนจะใช้นะครับ ไม่มีใครใช้งานก็เลย จอดทิ้งไว้ แต่ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วครับ พร้อมใช้แล้วนะครับถ้าจะอัพเรื่องอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้เช็คใหญ่ให้ก่อน นะครับก็ทำไม่แพงหรอกครับทำอยู่พัน พันพันแปดร้อยกว่าบาทครับก็จบแล้ว นะครับ ทำทุกอย่างทั้งแบตเตอรี่ทั้งอะไรน้ำมันเครื่องไส้กรองอะไรทำใหม่หมดเลยครับเปลี่ยนใหม่หมดครับน้ำยาหม้อน้ำอะไร เช็คทุกอย่างครบพร้อมนะครับ ครับเร่งดีซะด้วยครับ พอลบโค้ดแล้วก็เร่งดีนะครับ รถเก่าครับใช้หลายหมื่นโล ปรับน้ำมันเพิ่มไปจุดหนึ่งเพราะลึกเครื่องอาจจะเริ่มหลวมแล้วนะครับ ก็เกือบเกือบหกหมื่นโลครับใช้เยอะ ช่างสอนก็ปรับน้ำมันเพิ่มไปให้จุดหนึ่งนะครับเพื่อตอบสนอง นะครับ จะได้เร่งดีๆหน่อยครับลบโค้ดแล้วอะไรแล้วก็ทุกอย่างพร้อมใช้ ครับเครื่องเงียบมากครับคันนี้เครื่องเงียบดี เป็นร้อยสามห้าเดิมๆครับ แต่ก็คงอาจจะไม่เดิมหรอกเคยเคยมีรอยถอดมาแล้ว ของเก่าที่มาก็ มาร์กอ่อนเอ้ยมาร์กแก่ครับ มาร์กแก่ก็ปรับตั้ง mark ให้ใหม่ตั้งวาล์วใหม่หมดเลยครับ ก็ จบแล้วครับเรียบร้อยนะครับ เ เจ้าของก็จะได้รับรถไปใช้ได้ครับ สำหรับ Spark i คันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้ามีคันอื่นก็จะนำเสนอต่อไป นะครับ ก็คงเป็นของ คุณกฤษคันนี้นะครับ เปลี่ยนทำช่วงหน้าใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้ทำคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ ทำต่อคันโน้นนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่างครับทาง Facebook และ YouTube ทั้งสองช่อง ครับ หาปัญหาเข้ามาตอบให้ทุกทุกท่านนะครับมีปัญหาอะไรก็ตอบได้บางอย่างก็ มีความรู้เกี่ยวกันใน YouTube ก็ดูเอาก็ได้นะครับไม่ต้องถามก็ได้นะครับ เพราะว่าใน YouTube มีมีคำตอบให้อยู่แล้วนะครับ ก็ แต่ถ้าจะสอบถามทางร้านหรือว่าจะอัปเกรดอะไรก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับตามเวลานั้นแหละครับ ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่างครับผม